Ah.
ดีครับเพื่อนๆวันนี้
Ya.
พาเพื่อนๆมาชม
Nak kecek ke tu?
ยอโซเซียครับผม
Memang nak nakal nak nama.
นกกรงหน้าขาวครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับผมจะเลี้ยงให้เชื่องครับผม
Ini ทำอะไร
วันนี้พอดีว่ามันมาไข่ ริมบ้านครับผมก็เลย นำมันมาเลี้ยงนะครับ เอาเยอะให้อาหารหน่อยดิดูดิปากแดงเลยครับเพื่อนๆดูปากครับ
Mana dah. Apa baik dah ni pula dah ni.
Ada penting itu kan? Kita เพื่อนๆ วิธีการป้อน
Baru nak suat ni, ambil suat tadi eh.
อาหารนะ
Mau suat dah ni.
Suat lah sikit ya, lapar pula.
Tu lapar lapar semua.
หิวตลอดเลยครับสองตัวเนี่ย
Mana itu ya?
ประมาณ
Tahu dah lah.
ครึ่งชั่วโมงก็หิวครึ่งชั่วโมงก็หิว ครับ ไอตัวนั้นนะ สวกก็ฮอสกี้ให้อาหารครับเพื่อนๆแม่มันทิ้งครับ
ไม่มันทิ้ง มึงมันนี่เอาละไม่มันทิ้งป่ะทิ้งบ่
มั นตกลงมาครับผมผมก็เลย มันมาเลี้ยงครับผม เอาอย่าตัวไหนมีตะเภาเอาละ ครับ เนี่ยไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้แล้วนะนี่ดูมันแข็งแรง ตัวนี้จะเป็นตัวน้องครับเพื่อนๆตัวน้องครับ
Dia nak tengok.
ส่วนฝั่งนี้ตัวพี่ครับผม
Memang
ตัว พี่เงียบ
suan sap habis eh. Dia tunjuk ni.
เดี๋ยว ครับ เราก็เลยนำมันมาเลี้ยงครับผม
Waktu baik apa ni?
นกกรงหัวขาวฮะ ว้าวไปให้ขี้เลยครับผมกินเสร็จขี้เลยครับ
มันจะแก้ไว้เขาเดี๋ยวละมันเอาแค่kata
น่า
aku ya tak luar cakapไว้เขา
รักครับ อ้าปากแดงเชียว ป้อนน้ำด้วยนะน้ำไอ
Nampak ni air dah ni dia dah lama.
กินบ่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ครับสองพี่น้อง แต่เรื่องมันกัดตะเกาะ อาหารเราก็ต้องให้
Tadi ni tahu tengok kelebek ni boleh buat ke ni?
นิ่มหน่อยนะครับ ให้แข็ง
Lo kira. Kami balik kerah lah cebek pun dah lekat.
ขี้แล้วครับเบรกเออ
Tu dah payah cari nyokeh yang saat ni pun. Sungai itu cokek coleknya tu belum tahu.
โอ้ตัวเบะเยอะเลย
Tak tu boleh tak apa.
ยังหิว อีกแล้วหิว
Kayu-kayu hok kerah sikit cokeh.
แล้ว
Kayu hala so tu cokeh. Sungai tu cokeh hok luar.
เป็นนกกรงหน้าขาวครับ ครับลองเลี้ยงดูครับผม
Lana tak payah.